พ่อเป็นคำที่ช่างยิ่งใหญ่ พ่อเหน็ดเหนื่อยมาเท่าไร จะเดินตามคำสอนพ่อ
ไม่เคยกลัวพายุ พัดโหมรุนแรง มีพ่อคอยดูแลคุ้มครอง รักพ่อ ไม่อยากให้พ่อเหนื่อย พ่อทำทุกอย่างเพื่อลูกๆได้เสมอ รักพ่อ ไม่อยากให้พ่อเหนื่อย ลูกจะทำความดี เพื่อให้พ่อภูมิใจ ลูกจะเป็นคนดี ของพ่อตลอดไป
ใจมาก ภูมิใจที่ได้มาทำเพื่อพ่อหลวงค่ะ
เขารวบรวมคนพิเศษมาค่ะ
ว่าใครจะสมัครใจมาเป็นกองลูกเสือพิเศษหรือเปล่า
แต่แบบผมอยากทำเพื่อพ่อเห็นพ่อเหนื่อยมาเยอะแล้วอะไรครับ ก็อยากตอบแทนบุญคุณท่านมั่ง
ขอบคุณนะคะ
หนู แบบอยาก อยากเป็นคนดีช่วยเก็บขยะเดี๋ยว ถ้าเกิดไม่มีพวกหนูอย่างเงี้ยถ้าไม่มีคนมาทำขยะก็อาจจะเยอะอย่างเงี้ยคนที่เขาทำความสะอาดที่นี่ก็อาจจะเหนื่อย
ไม่เคยกลัวพายุ พัดโหมรุนแรง มีพ่อคอยดูแลคุ้มครอง
ในวันนี้มาทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นคนรักโลกและตอบแทนพ่อหลวงของเราครับผม ครับก็ขอบคุณครับ ครับ
พ่อนะฮะก็ช่วยเรามาเยอะมากแล้วนะครับจนท่าน ถึงตอนที่ท่านประชวรท่านก็ยังช่วยพวกเราอยู่
ท่านทรงทำเพื่อเรามาตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยครับ ถ้าแล้วทำไมเราจะมาทำเพื่อพ่อบ้างไม่ได้ครับก็อย่างเช่นวันเนี้ยครับ ก็มีคนมาที่นี่เยอะแยะอย่างเงี้ยครับเราก็อยากจะ พวกเราก็จับกลุ่มกันมาครับก็อยากจะทำสิ่งเล็กๆน้อยๆเพื่อพ่อบ้างครับ